เฮ้ สวัสดีนะ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิววิธีการใส่รีเทนเนอร์ไร้เหงือกแบบนี้เลย เป็นแบบ chain นะ ดูอะไรเนี่ย นี่ อันนี้เป็น chain ผสม O-ring อันนี้เป็นข้างบนนะ ข้างบนจะเป็นสีดำนะ และเราสามารถเลือกได้ เราจะใส่เสาให้นี่ ด้านล่างจะแบบนี้ เห็นกันไหมเอ่ย อ่ามองเห็นก็กลับหลังช่างหัวมัน ใส่เสาให้เหมือนจัดจริง ข้างบนจะเป็นเลือกสีได้นะ เอ่อ บนล่าง หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ท่อสีห้าคู่ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเป็นคู่เดียวก็จะ สามสิบ บาทนะ แต่ไม่ได้เอาของ เพราะตอนนี้ชั้นสองเราอยู่ ห้องพักขี้เกียจลงไปเอา นี่ สวยมากเลย มีเสา เสาคือยังไง นี่คือเสางานนูนนะนี่ เห็นไหม เสาตรงนี้นี่ ใช่ ข้างล่างก็มีให้ อันนี้เป็น เอ่อ O-ring บวก chain ดำผสมชมพู อันนี้ชมพูอย่างเดียวนะ โอเค พูดไปวิดีโอนานหน่อย ที่การใส่นะเป็นฟันกรามที่ห้า เดี๋ยวก็จบละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ค่ะเล่นนี้นะ กดปึ๊ก นี่ เห็นไหม กดกดแล้ว กดกด ขยับนิดนึงให้อะไร กล้องให้ชัดนะ สาลีได้ นี่ เดี๋ยววิธีสอนวิธีการใส่ข้างล่างด้วย เฮีย เห็นไหม อะไรอ่ะ
ใช้มาหารสามตัวใช่ไหม
แป๊บนึง โอเค เมื่อกี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะ โอเค อ่ะ สนใจก็ทักแชทได้ ร้อยสามสิบ อันนี้เป็นแมทชิวสำหรับถอดอุปกรณ์ในการจัดฟัน มันจะเหมือนที่ตัดเล็บขบมาก ในแรกก็เหมือนที่ตัดเล็บขบเหมือนกัน นี่เป็นตลับใส่รีนะ สามสิบบาท อันนี้มีโอริงข้างใน ดูนี้ก็บ๊ายบาย